สวัสดีครับ Coffee Paradise นะครับ นี้เราจะมาดูตัวอีกชุดหนึ่งนะครับ มันจะเป็น Nova simonelli musica นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ที่เป็นหัวเดียว นะครับ ปั๊มไวเบตนะครับ ตัวนี้ สวยๆครับ ตัวนี้ใช้ในบ้านมาพร้อมเครื่องบดด้วยครับ เครื่องบดตัวนี้ก็ยัง เขาซื้อมาพร้อมกัน เครื่องบดก็ยังใหม่อยู่ ไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ อยู่ด้านข้างก็สวยๆ แล้วนี่เป็นระบบเติมน้ำได้ดูดน้ำนะครับ เขาเสียบน้ำไว้ดูด เรามาต่อกันครับ มันก็จะมาดูการตั้งน้ำนะครับ ตัวนี้ จะตั้งน้ำได้ทั้งหมดสามปุ่มนะครับ ตั้งน้ำร้อนได้ นะครับ นะครับ เราปั๊มมันหยุดนะครับ วิธีตั้งคือกดค้างไปห้าวิครับ อันนี้ก็ตั้งตั้งปริมาณระดับน้ำได้เลยนะครับ ว่าเราจะตั้งอะไรแต่ต้องทำกาแฟก่อนน้ำน้ำร้อนที่ออกจากหัวนี้ก็ตั้งได้นะครับสองปุ่มนี้ก็ตั้งได้ ปุ่มนี้ก็ตั้งได้ นะครับ อันนี้คือโปรแกรมชั้นแรกนะครับ ตั้งน้ำคงไม่มีอะไร พอสมมติเราสมมติจะผมกำลังจะตั้งตัวนี้นะ เราทำกาแฟวัดช็อตเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อ่าสมมติเราตั้งได้เท่านี้อ่าเรากดหยุดเรากด ออกนะครับ อันนี้คือการเป็นเป็นการโปรแกรมน้ำ นะครับพอเราต่อไปปุ๊บมันก็จะหยุด ตามที่เราตั้ง นะครับ step ที่สองคือเข้า เมนูอีกเมนูหนึ่งซึ่งลึกเข้าไปกว่า เมนูเดิมคือเรากด เหมือนกันก่อนปุ๊บวิธีการเข้านะครับ คือกดปุ่มนี้ค้างไว้ แล้วก็รีบกดปุ่มสอง อ่าอันนี้มันก็ จะเข้าโหมด สามโหมดด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งเพิ่มลดไฟนะครับลดไฟแสง แสงของปุ่มนะครับ อันนี้คือแบบแทบไม่เห็นเลยนะครับ อีกอันนึงก็จะสว่างสุดแล้วก็ลดค่อยๆหลีไปเรื่อยเก้า step นะครับ อันที่สองคือหน่วง solenoid นะครับ เราเปิด อันนี้เราปิด เราไม่ปิด อ่า เราไม่มีไฟก็คือปิด ถ้ากดมีไฟก็คือเปิด นะครับ อันที่สามคือ pre-infusion คือการพรมน้ำก่อน ถ้ามีไฟ ก็จะเปิด ถ้าไม่มีไฟก็ปิด อันที่สี่คือล็อกปุ่มไม่ให้คนมายุ่ง นะครับ คืออันนี้จะไม่มีใครเซตโปรแกรมได้นะครับ เราจะเข้าไปตั้งน้ำอีกครั้งไม่ได้ คือตอนนี้สำหรับ มีคนอื่นมาเล่นเปิดชงได้แต่ไม่สามารถตั้งน้ำได้ นะครับ สมมุติอันนี้ผมปรับ หน่วง solenoid ผมปิดฟังก์ชันหน่วง solenoid นะครับแล้วกดออกสองครั้งหนึ่ง สอง นะครับอันนี้ก็จะไม่มีหน่วง solenoid พอเปิดปุ๊บน้ำก็ไหลเลย นะครับ หน่วง solenoid คืออะไรครับ คือ อ่าปั๊มทำงานแต่วาล์วยังไม่เปิดต้องรอให้น้ำเต็มก่อนถึงวาล์วจะเปิด นะครับเขาจะมีเวลาหน่วงไว้ แต่จริงๆแล้วก็ pre infusion คือการพรมน้ำก่อนแต่เครื่องนี้ผมผมไม่ค่อยแนะนำให้ pre infusion นะครับก็คือกดโปรแกรมออกไปเลยคราวนี้ผมจะตั้งค่าใหม่ ตั้งค่าเป็นหน่วง solenoid นะครับก็กดห้าวิเหมือนเดิม นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้กับปุ่มนี้ นะครับ ตั้งเป็นหน่วง solenoid นะครับแล้วกดออก อ่าคราวนี้ก็ได้แล้วครับ อันนี้ลองดู อ่าปั๊มทำงานแต่นอยยังไม่เปิด อ่านอยค่อยเปิดทีหลังนะครับกดปิดธรรมดาแต่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนโหมดเราต้องตั้งน้ำใหม่เพราะน้ำมันจะจำค่าเก่ามันจะไม่เท่าหรือไม่พอดีกับเดิมนะครับ คราวนี้เรามาดูการวิธีล็อกปุ่มนะครับ กดเข้าไปห้าวิ นะครับ เข้าโปรแกรมที่สอง คราวนี้เรามาล็อกปุ่ม ไฟติดปุ๊บแสดงว่าตอนนี้คือล็อกละ คราวนี้เราก็จะกดตั้งค่าอะไรไม่ได้เลย นะครับ อ่ะคราวนี้กดได้แต่ชงเดียวตั้งค่าไม่ได้ นะครับชงน้ำออกปกติ นะครับแต่ตั้งค่าไม่ได้ วิธีคือ คือตอนนี้ผมถือถือถ่ายอยู่ผมจะมีมือเดียวผมจะไม่สามารถกดให้ดูได้นะครับ วิธีการตั้งค่าล็อกปุ่มปลดล็อกปุ่มคือเรากดสองปุ่มนี้ค้างแล้วกดกดปุ่มเปิดนะครับ แล้วมันจนจนกว่าไฟสองดวงนี้ จะติดนะครับก็แสดงว่าคลายล็อกปุ่ม นะครับ ถ้าเราปิดเปิดใหม่มันก็ยังล็อกอยู่นะอ่าครับมันก็คือการล็อกปุ่มไม่หายนะครับ อ่าไฟดวงนี้อันนี้ไม่ใช่ปุ่มนะสองปุ่มนี้คือเป็นไฟนะครับอันนี้โชว์คือฮีตเตอร์กำลังทำงาน นะครับน้ำกำลังต้มตัวนี้คือน้ำขาดแต่ตัวนี้เป็นระบบจุ่ม นะครับถ้าสมมุติน้ำมันเราลืมเติมน้ำหรืออะไรมันจะโชว์ไฟ นะครับเกจวัดอะไรเอ่ยเกจวัด boiler อย่างเดียวครับตัวนี้ไม่มีเกจวัดปั๊มนะก็เป็นตัวเล็ก ปกติอยู่แล้วตัวนี้ก็คือ steam steam สมมติว่า steam ดี นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหลังเครื่อง นะครับเราล้างเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ต๊อกแท็กอยู่ข้างหลังเครื่อง ข้างหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็สวยๆมาพร้อมเครื่องบด นะครับผม ดูด้ามครับ ด้ามก็ยัง นะครับ มีรอยแต่มันก็ไม่สึกนะ คือใช้งานน้อยครับตัวนี้ น่าจะใช้ อ่า ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ